สวัสดีครับพบกับทนายภูดิศรัฐ เกื้อทองนะครับในรายการรู้กฎหมายกับทนายสายด่วนอีกเช่นเคยครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณไปยังสมาคมนักข่าวธุรกิจผู้สนับสนุนหลักไม่ว่าจะเป็นด้านอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือเครื่องใช้สถานที่และฉากสวยๆด้านหลังตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ในแต่ละวันนะครับทนายสายด่วนได้ให้คำปรึกษาฟรีกับประชาชนไม่น้อยกว่า 500 ถึง 1,000 คนต่อวันเลยนะครับและในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้มีประชาชนติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับพืชกระท่อมเป็นจำนวนมากเลยประมาณ 200-300 คนต่อวันเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะหลายคนยังไม่รู้ข้อกฎหมายหรือเข้าใจข้อกฎหมายผิดๆอยู่และตั้งแต่ปี 2564 ทางทนายสายด่วนได้มีการแชร์ข้อกฎหมายและให้ความรู้เกี่ยวกับพืชกระท่อมยังเพจทนายสายด่วนมาตลอดนะครับเพราะเชื่อว่าวันหนึ่งต้องเกิดความไม่ชัดเจนความไม่เข้าใจของข้อกฎหมายอย่างแน่นอน และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเห็นได้จากริมข้างทางเวลาไปไหนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดประชาชนขายน้ำกระท่อมกันริมข้างทางเต็มไปหมดเลยครับถึงขนาดทำเป็นแพ็กกิ้งสวยงามขายในตู้แช่ขายตามร้านค้าของชำบางคนถึงขนาดทำเป็นตู้กดน้ำกระท่อมอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ความจริงแล้วแม้กระท่อมจะถูกปลดจากยาเสพติดประเภทที่ 5 แต่ก็ยังถูกจำกัดเฉพาะแค่การปลูกการกินนำใบมาต้มกินเท่านั้นกฎหมายไม่ได้ให้นำมาต้มเพื่อจำหน่ายนะครับ ถ้าหากท่านใดกระทำเช่นนั้นมีความผิดตามกฎหมายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิดกฎหมายข้อใด ต้มน้ำกระท่อมผิดกฎหมายอย่างไรเรายังติดข้อห้ามของประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 454 ออกตามพระราชบัญญัติอาหารพ.ศ. 2522 เขาห้ามอยู่ห้ามตรงไหนเขาห้ามเรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิต นำเข้าหรือจำหน่ายจากพืชกระท่อมนั่นเองดังนั้นหากผู้ใดฝ่าฝืนผลิตหรือขายอาหารตามพระราชบัญญัตินี้มีโทษจำคุก 6 เดือนถึง 2 ปีและโทษปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาทเลยนะครับผิดตามมาตรา 50 อย่างไรก็ตามแม้ น้ำกระท่อมมีความผิดแล้วใบกระท่อมก็มีความผิดอีกเช่นกันใบกระท่อมหากบุคคลใดนำไปจำหน่าย บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปีสตรีมีครรภ์หญิงให้นมบุตรมีความผิดโทษปรับถึง 30,000 บาทเลยนะครับหรือนำใบกระท่อมไปจำหน่ายยังสถานที่ราชการสถานที่ศึกษาหอพักสวนสาธารณะโทษปรับสูงถึง 50,000 บาทเลยเหมือนกันนะครับเห็นไหมล่ะครับว่ายังมีข้อจำกัดเรื่องพืชกระท่อมไม่ว่าจะเป็นใบกระท่อมน้ำกระท่อมอยู่อีกมากมายโทษทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้ทั้งนั้น หากมีเวลาเดี๋ยวผมจะมารวบรวมทำคลิปประโยชน์ให้กับประชาชนในโอกาสต่อไปนะครับสุดท้ายนี้หากประชาชนท่านใดมีความประสงค์จะปรึกษากฎหมายฟรีกับทนายสายด่วนในเวลาวันทำการสามารถติดต่อได้ ทางช่องทางนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมทนายภูดิศรัฐ เกื้อทองขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามช่องเพื่อรับข่าวสารดีๆหากท่านใดอยากให้แชร์กฎหมายแบบชาวบ้าน สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ